สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวขนมนะคะ ที่ซื้อมา ไม่ได้ซื้อมาหรอกซื้อมาอยู่สองอันนะ อีกสองอันได้มา อันนี้คือได้มานะคะ อันนี้ขนมนี่เป็นลูกอมนะคะ มันชื่อว่า มินิปองซ่า มันกลับด้านอ่ะ อ่านไม่ออก เราจะมาดูอย่างต่อไปกันนะคะ อันนี้เป็นรส กลิ่นโค้กนะกลิ่นโคลากลิ่น โคลา ต่อไปนะคะ คือเราซื้อมาไว้กิน5 วันหยุดของเรานะ อันนี้เป็นมัชเมลโล่นะ เป็นสตรอเบอรี่ อันสุดท้ายนะคะ เป็นอันนี้นะ อันนี้เป็น gummy ยูนิคอร์นนะคะ มันเป็นลูกอมมันน่ากินก็เลยซื้อมา แล้วห่อมันก็สวยนะดูสิ
ก็ถึงวันปีใหม่แล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็โอเค ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้พวกเราขอลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย